สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก็จะ มาเรียนรู้นะครับเรื่องของวิชาการปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะครับ รหัสวิชา สองหนึ่งสองศูนย์หก นะครับ เรื่องความสำคัญและลักษณะของพืชนะครับ ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งกลุ่มการงานอาชีพนะครับ กับครู SARANYU RATTANABUREE นะครับ พืชแต่ละชนิดนะครับ มี ลักษณะการใช้ประโยชน์และ คุณคุณค่าจากการของของของพืชแต่ละชนิดนะครับมีที่แตกต่างกันนะครับ ดังนั้นเราจะต้องใช้พืชให้เหมาะสมนะครับกับ ลักษณะของพืชแต่ละชนิดนะครับ ครูจะให้นักเรียนดูภาพนี้นะครับ เห็นภาพนี้แล้วมี จะได้เห็นอะไรบ้างครับ มี พืชผักนะครับ มีแปลง ปลูกผักนะครับ มี ไม้ดอกที่สวยงามนะครับ ความหมายของพืชสวนครัวนะครับ ก็คือ พืชที่ใช้ส่วนต่างๆนะครับ ที่เป็นอาหารมีอะไรบ้าง มี ลำต้น ใบ ดอก ผล และหัวพืชนะครับ นำมาใช้ประโยชน์นะครับ ในการเป็นอาจจะเป็นอาหารนะครับ หรือว่า ใช้ประโยชน์ ในครัวเรือนนะครับ สำหรับผักผักสวนครัวก็คือพืชผักที่เราปลูกบริเวณบ้านของเรานะครับ ถ้ามีมากพอก็สามารถนำไปจำหน่ายหารายได้นะครับ พืชผักสวนครัวเป็นแหล่งอาหารนะครับ ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกลือแร่วิตามินนะครับ ต่อมาก็จะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับก็จะมีการใช้ประโยชน์ที่แตกต่างจากพืชผักสวนครัวที่บ้านนักเรียนนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับก็คือพืชที่ปลูกไว้เพื่อความสวยงามนะครับ ใช้ประดับตกแต่งอาคารบ้านเรือนเกิดการ เจริญหูเจริญตานะครับ ส่วนใหญ่ไม้ประดับมักจะเป็นไม้ไม้ดอกนะครับนักเรียนจะสังเกตในรูปส่วนมากจะเป็นไม้ดอก แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นไม้ดอกเสมอไปนะครับ อาจจะเป็น พืชที่มีสีสันสวยงามนะครับ หรือว่ามีลักษณะสะดุดตานะครับ ไม้ไม้ประดับอาจจะมีขนาดเล็กขนาดย่อมนะครับ ที่เหมาะสมกับ ขนาดพื้นที่ หรือว่าอาจจะเป็น ไม้ พุ่มขนาดปานกลางขึ้นไปก็ได้นะครับ ที่มีลักษณะความสวยงามนะครับ ทีนี้ครูจะให้นักเรียนนะครับ สำรวจพืชนะครับ รอบตัวรอบบ้านของนักเรียนนะครับ แล้วก็ชุมชนนะครับว่า มี พืชอะไรบ้างนะครับ แล้วก็พร้อมกับ บอกว่า ผักสวนครัวเนี่ยที่บ้านของนักเรียนเนี่ย นำไปใช้ประโยชน์อย่างไรนะครับอาทิเช่น นำใบไปประกอบอาหารนะครับหรือว่า อย่างเช่นพืชหัวเช่น ขมิ้นก็ใช้เป็นสมุนไพรแล้วก็ใช้ประกอบอาหารนะครับอย่างเช่นแกงเหลืองหรือว่าแกงส้มของภาคใต้บ้านเรานะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือไม้ดอกไม้ประดับนะครับที่บ้านของนักเรียนปลูกไม้ดอกไม้ประดับอะไรบ้างนะครับ และ นำไปใช้ประโยชน์อย่างไรอย่างอย่างอย่างเช่นดาวเรืองอ่านักเรียนเอาอ่าใช้ประโยชน์อย่างไรครับ ใช้ดอกบูชาพระหรือว่าใช้ใส่เจกันเป็นต้นครับ อ่า สมุนไพรอาทิเช่น ข่านะครับ ก็สามารถใช้เป็น ยายาสมุนไพรได้หรือว่าประกอบอาหารได้เช่นกันนะครับ ให้นักเรียนสำรวจแล้วก็จำแนกนะครับ แล้วก็ส่งครูนะครับ ตามเวลาที่ครูกำหนดนะครับเดี๋ยวครูจะส่งให้เวลากำหนดให้ทางแชทนะครับครับ